ต้นนี้เป็นต้นใบชะพูค่ะคุณผู้ชม ใบชะพูก็มีประโยชน์เยอะเช่นกันค่ะ นำมา แกงใส่แกงแล้วก็กิน กับเมี่ยง กินกับเมี่ยงแล้วก็กินกับยำแหนมค่ะ ยำแหนม ยำแหนม ตอนแรกก็คือเอามาปลูกไว้มีแค่นี้ค่ะ แล้วเขาก็จะนี่ค่ะ เลื้อยมาลามมาแล้วก็มาเนี่ยค่ะ มาเนี่ยค่ะ เจ้าของช่องก็เลยปล่อยไว้ ให้เขาแบบไปเรื่อยๆค่ะ เพราะอยู่ติดครัวค่ะ อันนี้เป็นครัวค่ะ ครัวทำอาหาร ซึ่งตัวบ้านอยู่ข้างในค่ะ ครัวทำกับข้าวก็แยกออกมาอยู่ข้างนอกแบบนี้ค่ะ แยกออกมาอยู่ข้างนอกแบบนี้ค่ะ เพราะว่าในตัวบ้านจะได้ไม่มีกลิ่นเหม็น แล้วก็ บ้านก็จะได้สะอาดค่ะ นี่เป็นใบชะพูนะคะ ไม่รู้ว่าบ้านเพื่อนๆเรียก กันว่าใบอะไรต้นอะไร ที่สุโขทัยเรียกใบชะพูค่ะ อ้อลืมบอกไปค่ะ ใบชะพูนะคะ เก็บใบ ประมาณนี้นะคะ ใส่กับเกลือเม็ดค่ะ เคี้ยวละค่ะ ดับกลิ่นปาก แล้วก็ช่วยให้ฟันที่โยกคอนนะคะ แน่นขึ้นค่ะ แน่นขึ้น ฟันที่แบบว่าเหงือกบวมเหงือกอักเสบเนี่ย ใช้ใบประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ไม่แก่ไม่อ่อน ไม่แก่ไม่อ่อนมากนัก ประมาณนี้ค่ะ ใส่กับเกลือค่ะ เกลือเม็ด เกลือเม็ดใหญ่ๆ เกลือเม็ดใหญ่ๆ ไม่ใช่เกลือ เขาเรียกว่าอะไรนะ เกลือป่นนะคะ เกลือเม็ดค่ะ เกลือเม็ด เม็ดใหญ่ๆค่ะ ใส่แล้วก็ เนี่ยค่ะ เคี้ยว ดับกลิ่นปาก แล้วก็ช่วยลดการอักเสบของเหงือก แล้วก็ ฟันที่โยกคลอนนะคะ จะช่วยให้ แน่นขึ้น เคี้ยวบ่อยๆนะคะ คุณผู้ชม เคี้ยวบ่อยๆ นึกได้หรือว่ามีโอกาสก็นำมาเคี้ยว ตอนแรกก็คือทดลองเคี้ยวก็คือไปขอเพื่อนบ้านนั่นแหละค่ะ ขอเพื่อนบ้านแล้วทีนี้ ไปขอเขาบ่อยๆก็เลยถือโอกาส ขอต้นเข้ามา ปลูกเองซะเลยค่ะ ปลูกเองซะเลย แล้วก็ได้ดังสมใจปองค่ะ ก็คือแพร่ขยายเยอะมากค่ะ อันนี้ก็พอแล้วค่ะ เคยมีแม่ค้าที่ตลาดนัดค่ะ ติดต่อมาบอกว่าเก็บยอดขายไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาขายแหนม ยำแหนมอะค่ะ เขาต้องการยอดแบบนี้ค่ะ เขาต้องการยอดแบบนี้ ก็พยายามจะลดน้ำให้ได้แบบว่า แล้วก็จะขยายให้ได้เยอะๆค่ะ ขยายให้ได้เยอะๆ เผื่อที่ว่า จะเป็นรายได้ของครอบครัวค่ะ เนี่ยค่ะ ตัดยอดแบบนี้ค่ะ เขาต้องการค่ะ ตลาดต้องการก็คือ เขาจะเอาไป ขายเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ผักที่ว่าใช้คู่กับยำแหนม พวกยำแหนมต่างๆ เนี่ยค่ะ มีประโยชน์หมดแล้วค่ะ คือ เจ้าของช่องก็จะใช้พื้นที่ เล็กๆข้างบ้านรอบบ้าน ปลูกไม้ที่มีประโยชน์ ไม้ผลไม้กินได้ ก็จะเป็นต้นกล้วยต้นมะละกอที่เคยถ่ายทำให้คุณผู้ชมได้รับชมนะคะ แล้วก็หน้าบ้านก็จะเป็นไม้มงคลไม้ประดับค่ะคุณผู้ชม ไม้มงคลไม้ประดับที่หน้าบ้านค่ะ เป็นบอนสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้ก็พามาชม ใบชะพลูค่ะ